ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณ
อ่าครับสวัสดีครับเป็นรายการร้อยเรื่องราวชาวนกเขานะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเดินทางมาต่อนกพานกต่อตัวไม่มาเปิดตัวแล้วนะครับวันนี้มา สังกัดตรงนี้นะครับบ้านอ่านาเวียนนะครับวันนี้สวัสดีครับนาเวียน
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาก็กาวสถานที่ก็ต่อหลังบ้านนะครับเป็นที่เรียกว่ามีนกลิ้วอาศัยอยู่นะครับลิ้วตันเสียงด้วยตัวนี้นะครับคนเดินทางคนนกก็ไม่ค่อยได้ก้าวมาต่อนะครับก็เลยมาก็ นาเวียนเข้ามาต่อวันนี้นะครับเหตุการณ์นี้เป็นมันบลือได้หรือไม่ได้อย่างไรกับนกต่อตัวไม้นะครับตัวนี้ไส้มาเลยให้ชื่อท่านว่า ไอลี่นะครับติดตามกับ เรียบร้อยนะครับ เต็มคอนะครับ ผมไม่ไกลรถอีกด้วยนะครับวันนี้ได้จบลงด้วยคำว่าม่านนะครับ นะครับกับเฉลยตัวนี้นะครับ ตัวสำคัญนะครับ หลิ่วตันนะครับตัวนี้ นะครับ แม่จะตั้งนกต่อลงป่าหมดนะครับ ให้เรียกจะจัดเลยนะครับหมดเต็มเลยนะครับแต่ว่าไม่ปลือได้นะครับ เห็นว่าเป็นลักแหลกของมัน เห็นว่าเป็น สนามเหล็กของมันอยากให้จบอยากให้เบิกเริก ดีๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นนกธรรมดาก็คงได้หยกแล้วนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นหลิ่วตันนะครับเลยรุ่นเห็นมันอยู่มันรวมอยู่นะครับ กับนกต่อตัวไม้นะครับ จัดผลงานแต้มแรกไอ้ตอนรังกัดไม้นะครับ เจ้าลี่นะครับ จือตันตันตัวนี้ไอลี่ไอลี่นะครับมัน เป็นนกไส้มาเลเซียนะครับเปื่อนายมาเป็นปอปันให้มาเป็นกองควันอันลำขาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับติดตามกันต่อนะครับไปต่อไปจะเป็นบันปลือนะครับก็ประคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ช่วยกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณเตือนและก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสนุกๆนะครับมาให้พี่น้องชาวนกเขาได้ดูได้ชมกันนะครับครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณกันลากันด้วย ไอลี่นะครับ
นกเขา ต้องขันนานอยู่บ้านต้องขันดี นกขยัน เมียว่าดีขันทีทีก็เข้าทาง